สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLและน้องLT ตอนนี้อยู่โคกหนองนา เดี๋ยวน้องปิ่นสิไปหาแนวกินส้มพี่น้อง พอดีคึดอยากกินส้มก็เลยมาหาแนวกินส้มก่อนนะ เบิ่งมันยังหลายบ่ หรือโล่นเบิดแล้ว หมากส้มอยู่โคกหนองนา ตอนนี้ต้นมะม่วงเฮากะบ่เป็นหมากแล้ว เหลือแต่มะม่วงหาวมะนาวโห่ ปะ เดี๋ยวน้องปิ่นพาไปเก็บมากินส้ม คึดอยากกินส้มพี่น้อง คึดอยากกินส้ม นางเอกน้อยนี่อดบ่ไหวเลยละ อยากกินนำแม่ ปะ เดี๋ยวเฮาไปเก็บซะก่อน อยากสุกเบิดแล้ว <laughs> สุกสิเบิดแล้ว แต่ว่าก็ยังพอได้กินส้มอยู่ ใส่ถุงมือมาเก็บเพราะว่ามันมียางนะพี่น้อง ซังมันเหนียวมือ ก็เลยใส่ถุงมือมาเก็บ นี่ เป็นยาพร้อมเด้นี่พี่น้อง เป็นยาอย่างดี นางเอกน้อยเฮาอดบ่ได้เลยล่ะนี่เห็น ขาใหญ่นอนหลับ ขาใหญ่นอนหลับอยู่ในห้อง เก็บเอาหลายๆเลยไปกินส้มกับน้องTL ตอนนี้น้องTLเฮ็ดการบ้านอยู่ มันอยากสุกเบิดแล้ว หน่วยสุกมันนี่เอาไปเฮ็ดอันนั้นก็แซ่บเด้นี่พี่น้อง ไปต้ม ต้มแล้วคั้นเอาน้ำมัน แล้วก็เอาน้ำตาลใส่จักหน่อย แช่เย็นๆไว้กินนี่แซ่บ นี่ หลังจากฝนบ่ตกไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกเสย ฝนตกมาดีใจบักคัก เพราะว่ามันบ่ฮ้อนแฮง คันฝนลงมา ขนาดอันครึ้มเด้นี่พี่น้องพุ้นนะ น้ำเฮายังล้นไหลจอกๆอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าสวน ทางหน้าเฮือน ทางหน้าเฮือน ป๊าด ต้นอันนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง จักปีนี่ ประมาณ 2 ปี 3 ปีอยู่บ่ฮะ ประมาณนี้ละ 2 ปีกว่านี่ละ ต้นหางนกยูง หากะออกดอกปีแรก หญ้าหาแต่ตัดไปตอนนี้เขียวฮกคือเก่าแล้ว เก็บได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกินส้มนำกัน กับน้องTL เพิ่นเฮ็ดการบ้านอยู่ ขาใหญ่นอนหลับ บรรยากาศเป็นหนองแน่ สวัสดีค่ะนางเอกน้อย สวัสดีค่ะ เฮ็ดการบ้าน โอ้ บรรยากาศดีแฮง เข้าหน้าฝนนี่ ไป เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแจ่วกิน มาพี่น้อง เฮ็ดแจ่วเรียบร้อยแล้ว มะม่วงหาว มะนาวโห่ ก็มีมะม่วงพร้อม มะม่วงในตู้เย็น หน่วยใหญ่ๆ เลย กับแจ่วพริกเกลือ ส้ม ปลา กินได้บ่พอห้าหกหน่วยดอกจังเลย ส้มแฮง เอามาเฮ็ดให้เร็ว นี่เฮ็ด นะ อีกหน่อยเฮ็ดการบ้าน การบ้านบ่แล้วบ่ให้กิน <laughs> เฮ็ดการบ้านแล้วจะมากิน โดนๆ ยังคึดอยาก สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ ไปเปิดผ้าม่าน
ขาใหญ่นอน นอนโดนขนาดเลย ฟ้ามันอันครึ้มพี่น้อง เฮ้ย เด้อ มาให้ป้ากระบงเบิ่งพร้อมเด้อ การบ้าน อีกหน่อยเฮ็ดการบ้าน ตั้งใจเฮ็ดเด้อ ขึ้นไปเบิ่งขาใหญ่ก่อน ขาใหญ่นอนหลับ ไปจอบเบิ่งขาใหญ่กันเฮา เข้าหน้าฝนแล้ว เมื่อกี้นี่ฝนขาดช่วง ฝนขาดช่วงตั้งหลายมื้อ เป็นอาทิตย์พู้นนะพี่น้อง เป็น 2 อาทิตย์พู้นนะ ฝนตกลงมาก็เริ่มเขียวแล้ว บ่มีฮอดบ่อนตากผ้าพู้นนะ ตากที่ลานจอดรถเลย ไป เดี๋ยวไปจอบเบิ่งขาใหญ่ นอนหลับ ฝนตุดๆ ตุดๆ ขาใหญ่ หลับซ้ำ วิถีชีวิตแม่ลูกอ่อน ไปไสบ่ได้พี่น้อง เลี้ยงลูกน้อย อยู่บ้านจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงานบ้านงานเฮือน เฮ็ดนำลูกเลี้ยงลูก ได้อยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไส เดี๋ยวเฮาก็สิได้เดินทางไป สปป.ลาว แล้วพี่น้อง พอดีน้องปิ่นสิเมือเก็บบรรยากาศอยู่นาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเมือกับขาใหญ่สองคน เมือกับขาใหญ่ เดี๋ยวเอาบรรยากาศนอนนามาปันพี่น้องชม พอดีแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า แม่น้องปิ่นกับพ่อ ลาวนอนอยู่นา ก็เลยสิไปนอนเอาบรรยากาศ เอาความหลัง ตอนยังน้อยเฮาเคยนอนนา ม่วนแท้เด้นี่พี่น้อง ไปหาซ่อนพร้อม <laughs> ขาใหญ่สิตื่น เสียงดังบ่ได้ จอมยุทธเด้นี่ จอมยุทธเด้นี่ ตื่นบ่นี่ คันเขี้ยว ยามนอนหลับนี่เป็นตาตีคัก ยามตื่นมาเว้ายากกว่านี้ ใครมานะ
ลุงแจ็คมา
ผู้ใดมา
ลุงแจ็ค
เจแปน
ลุงแจ็คมาเฮ็ดเวียก
บ่ แจ็คมาเฮ็ดเวียก ป้าเปิ้ลมาอยู่นำจักมื้อละ สองสามมื้อแล้ว ขาใหญ่ไปขนของแล้วเพิ่น เอ๊ะ อิหยัง โอ้ หิ้วของให้เจแปนบ่ เช็ดเหงื่อได้ไหม เหงื่อทางหัวน่ะ เจแปน ตาเอ ตาเอ ไห้บ่ เจ็บบ่วะ ฉีดก็ค่ะ
สู้ปลามาละ ตลาดอะ
ปลามาละ
ขี่รถจักรปะ
เจแปนไปฉีดวัคซีนมาบ่ แปนแปน ยังบ่ได้ปะปะอยู่ย่าง น้องไปฉีดวัคซีนมา น้องเจ็บขาเนี่ย
กินนะ กินนะ
ไห้ฮือๆ เลยบ่เจแปน
ไห้เนาะ
ฮะ
ไห้จักบาทสิสิ
ขาใหญ่ขี้ดื้อ
ได้พาหมอบ่จัวนะ
มื้อหน้า
เออ มื้อหน้าบ่ มื้อลือ มื้อลือบ่ มื้อหน้า
วันจันทร์เพิ่นก็จั่งเปิดคลินิกแก วันจันทร์ โอ้ เต่าไว้หั่นเลย
โอเค
โอเค
ได้กินข้าวไปสู่อะ
เรียบร้อย เจแปน จ้าเอ โอ้โห ผมยาว
ได้เจแปนฉีดขาหมดเลย
เจแปนฉีดวัคซีนมา ไห้บ่
ตกไฟ
หือ แปนแปน จ้าเอ
แม่
จ้าเอ
เสียงเท่าไหร่ เสียงเท่าไหร่ เดี๋ยว
กล้วยง่อยลงมาตัวอีกนะ
เอ๊ะ เจแปน เจแปน จ้ะ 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 ตกเด้อ จิ๊ก จะ <laughs> จี้ จะเอ๋ <laughs> นี่นะ ถ้าเบิ่ง LT ตกเด้อ LT ดื้อเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ LT ดื้อน่ะ ตาเอ๋ เข้าหากันนึ่ง เจแปน แปน แปน ตาเอ๋ เจ็บบ่ ฉีดยามาฮะ
บ่เจ็บครับ
เจ็บบ่ เจแปนเอ้ย อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋
หมอนี่เนี่ย
เจแปนสิเขียนหนังสือแล้ว อ้า บม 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 โน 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 ไม่ได้ ไม่ได้
มาจ้า
เอาไปเล่นพุ้นบักหล้าน่ะ น้องสิเล่นเด้อ บ่อยู่ละ โจ โย จึงดึงจึงดึงจึงดึงจึง โย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมแล้ว ครับผมแล้ว ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้บ๊ายบาย
แม่จ๋า
ครับผม มันคือ
แม่จ๋า แม่จ๋าจังไหน แม่จ๋าจังไหน
แม่จ๋า สีเขียว สีชมพู
สีชมพู สีชมพู
เอา เจแปน นี่ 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 จะ <laughs> หัวนะแม่ หัวนะแม่ ยิ้มไปเลย ยิ้มได้
ลืมว่ามื้อนี้ปลาโต้บัตรนำ เขามาจากหัวขี้หมดโลก
แน่
ไว้ลงหมดโลกเลยเพื่อ
เจแปน เจแปนน้อยมาอยู่นำ มาอยู่โคกหนองนาบ่ LT มีหมู่เล่น LT มีหมู่คันเลย ฮะ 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 อึ๊บ อึ๊บ ไผขี้ดื้อ ขี้ดื้อคือ LT บ่ นี่ อบ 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 อบ
แม่จ๋า
เออ บ่ของน้อง บ่แบ่งน้อง น้องกินบ่ได้ แบ่งฮอทดอกน้อง